อันนี้เก็บหินไปไว้บูชาต่อที่บ้านเลยไง
นี่ลูกอะไรไม่รู้
ลูกยางหรือเปล่า
ใช่เหรอ ไม่มีต้นยางอะ
ลูกอะไรอ่ะเหมือนจะแบบลมพัดมา
ไม่มีต้นยาง
โตจิเนาะ
มาเดินเล่น
ใช่แล้วฮะอันนี้ค่ะเป็นเขตอุทยานเขาบอกว่าห้ามล่าสัตว์ ห้ามเข้าด้วยนะ
ตามป้ายนี้เลยนะ
ใช่แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างใน เรามาเด็กดื้อขออนุญาตนะคะ
แต่ว่าเราไม่ได้มาล่าสัตว์นะ
ว่าเป็นเด็กดื้อสักวันหนึ่ง วันนี้จะบอกว่า
เข้าไปได้ไหมเนี่ย
เข้าไปสิได้ ไม่มีใครเห็นก็คือไม่ผิด <laughs> ผมจะบอกว่าถนนตรงนี้นี่ มืดๆนิดนึงเนาะ
ไม่ได้มาทำอะไรไม่ดีนะ แบบว่าแวะมาเฉยๆ เขาไม่ให้เข้าแต่ว่าประตูมันก็เปิดอยู่นะ
เออไม่ <laughs> ไม่ค่ะประตูโคตรสมบูรณ์แบบอ่ะเออ อันนี้เวลามันจะน่ากลัวนิดนึงเย็นๆแต่เราไม่ไปลึกละเราไปใกล้ๆนี่แหละ อันนี้ไม่แน่ใจว่าข้างหลังนี้เขายังจะทำไร่กันอยู่ไหมเนาะมันมีทางด้วยแหละ ไม่เข้าแต่ว่ามันมีทางยาวเลย
มันอาจจะเป็นทางเขามาหาของป่าก็ได้
ไปหาของป่า
แต่ถ้าเป็นเขตห้ามเข้านี่ถ้ามาเก็บของป่านี่น่าจะโดนจับแล้วมั้ง ใช่ปะ
สงสัยเราต้องโดนจับแล้วแหละ
แต่เราจะไปอีกนิดนึงนะเราไม่ได้ไปไกล
จะหมดเวลาแล้วคงปิดประตูกันแล้ว อันนี้มันก็แอบแบบระแวงระแวงนิดนึงนะ
ใจไม่ดีแล้วเราไปดีกว่า
<laughs>
เราจะออกแล้วนะ เราไม่ได้มาอยู่นานแค่แวะผ่านมาเฉยๆ มันไม่มีประตูตั้งแต่แรกแล้วนะ เป็นเขตอุทยาน แต่ดูจากทางแล้วน่าจะมีคนไปบ่อยอยู่นะ เพราะว่าทางมันแบบ มันไม่ได้รกอะ แต่เราจะไม่ไป
อ่ะ เดี๋ยวมุมนี้ได้ ถ่ายรูปไหม ถ่ายรูปไหม <laughs> อ่ะ เราแบบทำหน้าแบบสวยๆ ดิ เออ มือด้วย แชะ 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 พอแล้ว เด็กดื้อ แล้วเอาเสื้อไปถูกับมันนะ มันสกปรก เขียวๆ กระโปรงดำหมดแล้ว อันนี้เก็บหินไปไว้บูชาต่อที่บ้านเลยไง
นี่ลูกอะไรไม่รู้อะ
ลูกยางหรือเปล่า
ใช่เหรอ ไม่มีต้นยางอะ
ลูกอะไรอะ เหมือนจะแบบลมพัดมา
ไม่มีต้นยาง
เออ คุ้ยๆ มันด้วยดิ เผื่อเห็นหวย
จะเจออะไรล่ะ
เอาสักตัวดิงนี้ใกล้สิ้นเดือนแล้ว <laughs> ร่อยหรอไปแล้ว
ปกติจะหาเลขจะไปแบบพวกวัดอะไรพวกนี้
ออกไปดีกว่า ไปได้แล้ว
มีสายไฟด้วย ไม่รู้จะช็อตไหมล่ะ
แต่ตรงนี้นี่ดีอยู่เนาะ เป็นจุดพักรถนิดๆ นึง อันนี้เราก็มาเดินเล่นหน่อยๆ ล้ำเข้าเขตเขาหน่อยนึงนะ แต่ว่ามันก็ เขาคงไม่ว่าหรอก เพราะเขาไม่เห็น
ทุกคน ป้ายล่าสัตว์นี่ ป้ายห้ามล่าสัตว์นี่ใหญ่มากนะ
เอ้ย แต่คำว่าสัตว์มันแปลกๆ <laughs>
อ่านออกก็พอ
ยอยักษ์การันต์เหรอ
อ่านออกก็พอนะ
คือภาษาไทยกับหมา ห้ามล่าสัตว์